สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักนิดซิกนัทนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกูรูฟีฟ่ากันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้จะเป็นในส่วนของการ Pre-order FIFA 23 นะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง อี เอ ได้ให้สามารถ Pre-order กันได้แล้ว อย่ามัวลีลากันดีกว่าครับ ไปรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นเลยถ้าใครอยากทราบเกี่ยวกับข้อมูลของ FIFA 23 ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มมานะครับ ก็สามารถกดดูที่มุมขวาบนของคลิปได้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของแถมกันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะเสียตังค์ซื้อเนี่ยต้องมาดูก่อนนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง แล้วมันแถมอะไรมาบ้างนะครับผม หลักๆแล้วนะครับ ตัวเกม FIFA 23 จะถูกแบ่งออกเป็น สอง เวอร์ชันนะครับ ได้แก่ Ultimate Edition นะครับ แล้วก็ Standard Edition ครับ ซึ่งทั้ง สอง เวอร์ชันเนี่ย ของแถมจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เรามาเริ่มกันที่ Ultimate Edition กันก่อนนะครับ หนึ่งครับ สามารถเล่นได้ก่อนตัวเกมเปิด สาม วันนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับผม สอง ถ้า Pre-order ก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ รับไปเลยครับ Hero World Cup FUT Hero และการ์ด One to Watch นั่นเองครับ สาม นะครับ สี่พันหกร้อย FIFA Point นะครับ สี่ Team of the Week หนึ่ง Player Untrade นะครับ ส่วนเวอร์ชันที่ สอง นะครับ Standard Edition มีของแถมดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง สามารถเล่นได้วันที่ สามสิบ นะครับ ช้ากว่าตัว Ultimate สาม วันนะครับ สอง ก็คือได้ Team of the Week หนึ่ง Player Untrade เหมือนกันนะครับ มีแค่นี้เลยนะครับ ในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นแบบไหนก็ตามนะครับ ถ้าคุณคิดว่าจะซื้อตัวเกม FIFA 23 อยู่แล้ว ผมอยากจะแนะนำว่าให้ซื้อเวอร์ชัน Ultimate Edition มากกว่าครับ เพราะว่าของแถมมันดีมากครับ ดีกว่าตัว Standard Edition แค่ สี่พันหกร้อย FIFA Point ก็ว้าวแล้วครับ มาพูดถึงราคาในแต่ละเครื่องเล่นกันได้เลยนะครับ ในส่วนของราคานี้ผมจะไล่เรียงตามเครื่องเล่นนะ มาพูดถึง พี ซี กันก่อนเลยนะครับ พี ซี ก็จะมี Steam กับ Origin นั่นเองนะครับ ในส่วนของราคา Standard Edition เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ Ultimate Edition อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ในราคาซื้อนะครับ ส่วนในราคาเช่าเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน นั่นก็คือ อี เอ Play Pro นะครับ สามารถเล่นเกมเวอร์ชัน Ultimate ได้เลยนะครับ พี ซี เวอร์ชันถัดมานะครับ นั่นก็คือ Epic Game นะครับ ราคา Standard Edition เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วน Ultimate Edition ก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่เมื่อวันที่ อี เอ ปล่อยให้ Pre-order นะครับ พี่ Epic Game เนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ปล่อยราคาตัว Ultimate Edition เนี่ยออกมาในราคา สองจุดห้า บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สองจุดห้า บาท ใครกดทันก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับเครื่องเล่น Xbox นะครับ ในส่วนของราคา Xbox เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แต่ได้ไปสอบถามคนที่เล่น Xbox มาแล้วนะครับ Xbox ไม่มี store ที่ไทยนะครับ ต้องข้ามไปซื้อในต่างแดนในภาพต้องบอกก่อนว่าผมตกใจกับราคามากครับ เว็บนี้เป็นเว็บที่เอาไว้เช็คราคาก่อนกดซื้อสามารถค้นหาใน Google ได้เลยนะครับผม แต่ว่าผมจะใส่ลิงก์ไว้ในด้านล่าง description อยู่แล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาแนะนำเกี่ยวกับระบบของ Xbox ก่อนนะครับ นั่นก็คือระบบ Game Pass ซึ่งถ้าเปรียบเทียบมันก็คือ พี เอส Plus นั่นแหละครับ ก็เกมฟรีเล่นออนไลน์ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็จะได้ อี เอ Access อัตโนมัตินะครับ ผมจะพูดแค่เวอร์ชัน Ultimate Edition เท่านั้นนะครับสำหรับ Xbox นะครับ ตามภาพคือซื้อผ่าน store ของประเทศตุรกีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เมื่อเรามี Game Pass หรือ อี เอ Access นะครับ เราจะสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ บาทแค่นั้นเองครับ ถูกเกิน มาพูดถึง PlayStation ครับ ในส่วนนี้ผมจะซื้อเกมผ่านตัว พี เอส ห้า นะครับผมก็ พี เอส สี่ ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ Ultimate Edition ครับ ของเวอร์ชัน พี เอส ห้า นะครับ สามารถเล่นได้ทั้งเวอร์ชัน พี เอส ห้า และ พี เอส สี่ นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทครับ Standard Edition ของ พี เอส ห้า เล่นได้แค่ พี เอส ห้า นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม บาทครับ ส่วน Standard Edition เวอร์ชัน พี เอส สี่ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันสามสิบสอง บาท เวอร์ชัน พี เอส สี่ จะไม่มี Ultimate Edition นะครับ ในส่วนของ PlayStation นั้นนะครับ มีวิธีการลดราคาอยู่นะครับผม ซึ่งจะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ครับ อี เอ Play ครับ ถ้าเป็นสมาชิกของ อี เอ Play นั้นนะครับ จะสามารถซื้อเกมในเครือของ อี เอ แล้วจะได้ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อนเราจะกดซื้อเกมควรสมัครก่อนนะครับ ราคาเต็มมันจะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันมีลดราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เราสมัคร อี เอ Play เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวเกม FIFA ยี่สิบสอง ในเครื่อง พี เอส นะครับผม หน้าแรกของตัวเกม FIFA ยี่สิบสอง ในเวอร์ชัน พี เอส นะครับ กดไปที่ อาร์ สาม ทีหนึ่ง อาร์ สาม บนจอยเรานะครับ มันจะเด้งไปหน้า Pre-order ผ่านตัวเกมนะครับ ในส่วนนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะลดราคาลงเวอร์ชัน Ultimate นะ เวอร์ชัน Standard ไม่ลดนะครับผม ราคาจะลดจาก สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ จะเหลือ สามพันแปดสิบ บาทนะครับ นั่นก็คือลดไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเรากด Pre-order ผ่านตัวเกม FIFA ยี่สิบสอง จะลดไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นสมาชิก อี เอ Play นะครับ เราสามารถ Pre-order ในราคา สองพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเท่านั้นเองครับ ง่ายๆก็คือถ้าทำตามที่ผมบอกกด อี เอ Play ก่อน แล้วไปกด Pre-order ผ่านตัวเกม FIFA ยี่สิบสอง ในเครื่อง พี เอส นะครับ ก็จะได้ลดราคาไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับราคาแต่ละแบบต่างเครื่องเล่น ส่วนตัวผมชอบ Xbox มากนะครับ ถูกเกินไปกับราคานี้นะครับ อีกอย่างภาคนี้มี crossplay ด้วย อีกทั้ง point เติมเขียวก็ถูกกว่า พี เอส และ พี ซี นะครับ หวานปากเลยนะครับสำหรับสายเติมนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกูรูฟีฟ่าในวันนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ